บุคคลผู้โกรธช้าก็ดีกว่าคนที่มีกำลังมาก และบุคคลที่ปกครองจิตใจตนเองก็ดีกว่าผู้ที่ตีเมืองได้ พี่น้องเราถามตัวเองว่าทุกวันนี้เนี่ยเราเป็นคนที่ให้อารมณ์นำชีวิตของเราหรือเปล่า อย่างเช่นเมื่อเรารู้สึกโกรธเราก็ปล่อยความโกรธพุ่งออกมาอย่างไม่ต้องยับยั้งเลย เราทำตามความรู้สึกตามเนื้อหนังของเรา เมื่อเราโกรธเราก็ระบายออกเต็มที่ ไม่ว่าจะระบายกับคนข้างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบการนำความโกรธข้ามวันกลายเป็นความขมขื่นใจ กลายเป็นการอยากแก้แค้นหรือเปล่านะคะเพราะว่าความโกรธนั้น ถ้าเราไม่รู้จักยับยั้ง มันจะนำเราไปสู่การทำบาป แม้กระทั่งการที่แบบเราไม่หยุดพูดถึงนะคนที่ทำให้เราโกรธหรืออะไรเงี้ย อันนี้ก็คือการทำบาปด้วยริมฝีปากของเราแล้ว ไม่เพียงแค่ทำบาป แต่เรายังเปิดช่องให้มารซาตานเนี่ยคือควบคุมอยู่ในจิตใจของเราด้วยนะคะหรือบางคนรู้สึกแบบเป็นคนขี้น้อยใจง่ายมากนะคะเวลาเจอเรื่องที่ทำให้น้อยใจ ก็ฟุ้งซ่านไม่สามารถจะควบคุมความคิดของตัวเองได้ คิดซ้ำแล้วซ้ำอีกคิดมันอยู่นั่นนะคิดซ้ำแล้วซ้ำอีก หรือบางคนอาจจะมีความรู้สึกอิจฉาก็ไม่สามารถที่จะกลั้นความอิจฉาไว้ได้เลยนะเวลาที่เรารู้สึกอิจฉาเราก็จะแบบ หมั่นไส้และเราก็จะเอาไปพูดถึงในสิ่งที่แบบพยายามที่จะทำให้เขาดูแย่หรืออะไรก็ตามนะนี่คือความรู้สึกที่เราปล่อยให้ควบคุมจิตใจของเรา จนเราเนี่ยทำผิดต่อพระเจ้านะคะเพราะนั้นพี่น้องถ้าเราเป็นคนที่ดำเนินชีวิตตามอารมณ์เนี่ยเราไม่สามารถหาความสุขได้เลยนะเพราะว่า ถ้าการที่เราดำเนินชีวิตตามความรู้สึกหรือตามอารมณ์ของเราเนี่ยเราจะมีความสุขได้ก็เมื่อที่ทุกอย่างเป็นไปอย่างที่เราคาดคิดเท่านั้นนะคะ แต่ในชีวิตจริงๆมันไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะคะเหตุการณ์ส่วนใหญ่สถานการณ์ส่วนใหญ่มันไม่ได้เป็นแบบที่เราคิดนะคะหรือเราไม่สามารถที่จะควบคุมคนอื่นที่ให้เป็นอย่างที่เราต้องการได้เลยนะคะเมื่อก่อนนี้ข้าพเจ้าเป็นคนที่ชอบ เอาอารมณ์เป็นที่ตั้งนะคะอะไรที่ไม่เข้าทางเราเราไม่เอาสิ่งนั้นไม่ใช่เพราะว่าสิ่งนี้ไม่ได้ทำให้ฉันมีความสุขสถานที่นี้ไปแล้วไม่มีความสุขเพราะว่าคนไม่น่ารักเพราะว่าอย่างนั้นอย่างนี้ เราก็ไม่อยู่นะเราเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะต้องเป็นในแบบที่เราต้องการคนนี้ สามีเราภรรยาเราจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้นะ ลูกเรา จะต้องเรียนเก่งจะต้องเป็นแบบนี้อย่างที่เราคาดหวังนะคะถ้าลูกเป็นอย่างที่คาดหวังเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยมีความสุขมากเลย พี่น้องเห็นเด็กหลายคนไหมคะที่เป็นเด็กที่เก็บกดเด็กบางคนนี่ฆ่าตัวตายเลยนะเพราะว่าสอบแล้วเนี่ยไม่ได้คะแนนตามที่พ่อแม่คาดหวังนะคะชีวิตไม่เป็นของเขาเองเพราะว่าเขาอยู่ในความคาดหวังของพ่อแม่นะมันทำให้รู้สึกแบบมีความกดดันอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถ้าความสุขของเราเนี่ย เป็นความกดดันของคนอื่นสิ่งนั้นก็ไม่ใช่ทางของพระเจ้านะคะ เราไม่สามารถควบคุมชีวิตของคนอื่นได้ ถ้าเรารู้สึกว่าถ้าคนอื่นเป็นแบบนี้แบบนี้จะทำให้เรามีความสุขนะคะ อันนั้นมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะในชีวิตจริงของเราเราไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้เราไม่สามารถควบคุมคนอื่นให้เป็นอย่างที่ใจเราต้องการได้นะคะเราไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลยพี่น้องจริงๆแล้วนะแต่สิ่งที่เราสามารถที่จะควบคุมได้นะก็คือความคิดจิตใจของเรานะคะเราไม่สามารถควบคุมสภาพแวดล้อมไม่สามารถควบคุมคนที่เราต้องการจะควบคุมได้แต่สิ่งที่เราควบคุมได้นั่นคือตัวเราเองนะคะเราควบคุมจิตใจของเราได้อย่าให้ความสุขของเราอย่าให้สันติสุขหรือความสมหวังของเรานั้นขึ้นอยู่กับสถานการณ์หรือขึ้นอยู่กับคนอื่นนะคะบางคนบอกว่าโอ้ถ้าลูกฉันเนี่ยได้แต่งงานกับคนรวยๆเนี่ยฉันจะมีความสุขมากถ้าลูกฉันจบปริญญาโทสาขาเนี่ยโอ้ชีวิตของฉันคงจะมีความสุขมากนะพี่น้องการที่เราให้คนอื่นนั้นเป็นตัวแปรในการที่จะทำให้เรามีความสุขนะสุดท้ายแล้วเราจะจบที่ความผิดหวังนะคะอย่าคาดหวังในสถานการณ์อย่าคาดหวังในตัวผู้อื่นที่จะเป็นแบบที่เราต้องการนะข้าพเจ้าเนี่ยมีธุรกิจที่เราขายสินค้าออนไลน์นะคะ แล้วเวลาที่มียอดขายเข้ามาออเดอร์ติ้งติ้งติ้งเข้ามาเนี่ยโอ้มีความสุขมากนะลันล้ามากเลยกับสามีมีความสุขมากรู้สึกวันนี้แบบ happy โอ้โหยอดขายสูงแต่พี่น้องบางวันที่แบบยอดขายน้อยยอดขายต่ำลงโอ้เราเครียดมากเลยเราเครียดมากนะจนข้าพเจ้าได้ตระหนักว่า เราไม่สามารถให้สถานการณ์หรือสิ่งเหล่านี้มากำหนดความสุขในชีวิตของเรานะเพราะฉะนั้นเราเป็นฝ่ายเลือกที่จะควบคุมเราควบคุมสิ่งเหล่านั้นไม่ได้แต่เราเริ่มฝึกที่จะควบคุมจิตใจแล้วก็ความคิดของเราว่าจิตใจแล้วก็ความคิดของเราต้องกำหนดความสุขให้กับเรานะมันอยู่ที่มุมมองของเราว่า เราจะมองแบบไหนสิ่งที่พระคัมภีร์พูดถึงว่าคนที่โกรธช้าดีกว่ามีกำลังมากเพราะว่าคนที่รู้จักระงับความโกรธหรือสามารถควบคุมจิตใจได้มันจะเป็นประโยชน์สำหรับชีวิตของเขาเองมากกว่าคนที่มีกำลังมากนะคะข้าพเจ้าอยากให้ดูชีวิตของแซมสันนะแซมสันเนี่ยเป็นคนที่มีกำลังมากเขาสามารถที่จะต่อสู้กับสิงโตแล้วมีแรงที่จะแบบฉีกสิงโตเนี่ยเป็นชิ้นๆได้เลยนะคะแซมสันเนี่ยมีของประทานคือกำลังของเขามีกำลังมากแต่จุดอ่อนของแซมสันก็คือว่าเขาไม่สามารถควบคุมจิตใจของเขาได้เลยนะคะแซมสันเป็นคนที่ขี้โกรธขี้โมโหเพราะเนื่องจากว่าเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีกำลังมาก เขาจะต้องแบบชนะทุกอย่างใครที่ทำอะไรไม่ถูกใจเขาคนที่ขัดขวางเขาเนี่ยเขาจะทำลายทั้งหมดนะ แซมสันเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีการยับยั้งชั่งใจนะมีเพียงแค่กำลังนะแต่ไม่สามารถจะคุมความโกรธได้ไม่สามารถที่จะทำตามสิ่งที่พ่อแม่ต้องการได้เมื่อแซมสันคิดยังไงเขาก็อยากทำแบบนั้นนะเมื่อเขารู้สึกยังไงเขาก็ลงมือทำเลยเมื่อเขารู้สึกโกรธเขาก็ปล่อยให้ความโกรธนั้นพุ่งพล่านมากนะแล้วในที่สุดพี่น้องเราเห็นไหมว่าแซมสันมีจุดจบยังไง จุดจบของแซมสันก็คือว่านะเขาต้องเสียดวงตาเขาต้องไปโม้แป้งเขาต้องเล่นเป็นตัวตลกให้กับชาวฟิลิสเตียดูนะนี่คือจุดจบของคนที่ไม่มีความยับยั้งชั่งใจในการควบคุมจิตใจหรือการควบคุมอารมณ์ของตัวเองเพราะฉะนั้นกำลังที่แซมสันมีมันไม่ได้เป็นประโยชน์สำหรับชีวิตของเขากำลังที่เขามีไม่สามารถจะนำชีวิตของเขาให้ก้าวหน้าหรือขึ้นสูงได้นะเพราะว่าแซมสันให้อารมณ์ความรู้สึกนำชีวิตนะเพราะฉะนั้นจุดจบของเขาจึงต้องกลายเป็นแบบนั้นนะ เมื่อข้าพเจ้าก่อนรู้จักพระเจ้านะข้าพเจ้าให้อารมณ์ความรู้สึกนำชีวิตแล้วจุดจบก็เหมือนแซมสันคือมาถึงจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราไร้จุดหมายมากเราไม่มีเป้าหมายเลยเราไม่มีอะไรเราวิ่งหนีอะไรอะไรอยู่ตลอดเวลาเพราะว่ามันไม่ได้อย่างใจเรานะจนวันที่ข้าพเจ้ารู้จักพระเจ้าข้าพเจ้าก็ยังคงวิ่งหนีแต่พระเจ้าบอกว่าถ้าเราไม่หยุดวิ่งหนีเราก็จะไม่เหลืออะไรเรากำลังวิ่งหนีพระพรวิ่งหนีอะไรทุกสิ่งทุกอย่างในที่สุดแล้วชีวิตก็จะจบด้วยความล้มเหลวไร้จุดหมายนะแล้วก็ไร้คุณค่าในชีวิตแล้วข้าพเจ้าก็ต้องยอมกับพระเจ้านะคือเรียนรู้ในการที่จะควบคุมอารมณ์ตัวเองควบคุมจิตใจของตัวเองแล้วไม่ปล่อยให้จิตใจนำอีกต่อไปแต่ข้าพเจ้าควบคุมจิตใจของตัวเองในการที่จะทำสิ่งที่ถูกต้องนะคะ ซาอูลเป็นอีกคนหนึ่งนะคะซึ่งไม่สามารถควบคุมอารมณ์หรือควบคุมจิตใจของเขาได้เมื่อซาอูลเนี่ย ให้ดาวิดมาเป็นผู้ช่วยมาเป็น ทหารที่อยู่ในวังของซาอูลนะคะ แล้วดาวิดเนี่ยได้ออกไปรบกับคนฟิลิสเตียแล้วก็มีความกล้าหาญมีศักยภาพในการเป็นนักรบมากเพราะว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับดาวิดนะคะ เพราะฉะนั้นผู้คนเนี่ยก็ชมเชยยกย่องดาวิดนะบอกว่าซาอูลเนี่ยฆ่าคนเป็นพันๆแต่ดาวิดเนี่ยฆ่าคนเป็นหมื่นๆ โอ้พอซาอูลได้ยินแค่นั้นแหละ โกรธขึ้นมาเปรียบเทียบตัวเองขึ้นมาแล้วสิ่งที่ตามมาก็คือความอิจฉานะเมื่อเขาอิจฉาดาวิดเขาก็ตามล่าตามฆ่าดาวิดนะ แล้วก็ซาอูลทำผิดอีกหลายอย่างเพราะว่าเหตุไม่ควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองเขาไม่สามารถควบคุมความกลัวที่เขากลัวทหารนะคะกลัวว่าจะไม่มีใครอยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ยหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำผิดต่อพระเจ้านะเพราะเนื่องจากเขาปล่อยให้อารมณ์ความรู้สึกนำแทนที่จะให้พระเจ้านำนะเพราะฉะนั้นพระเจ้าก็ปลดซาอูลออกจากการเป็นกษัตริย์แล้วให้คนอื่นมาเป็นแทนก็คือดาวิดนะเพราะฉะนั้นเห็นไหมคะพี่น้องว่า ใครก็ตามที่ไม่สามารถควบคุมจิตใจของตัวเองได้ก็คือคนที่พ่ายแพ้นะแต่คนที่สามารถควบคุมอารมณ์จิตใจของตัวเองได้ก็เท่ากับดีกว่าผู้ที่ตีเมืองได้เสียอีกนะเพราะว่าความคิดจิตใจของเราเนี่ยจะนำเราไปสู่พระพรถ้าเราเดินใน สิ่งในหนทางที่ถูกต้องนะคะเพราะนั้นความแตกต่างระหว่างความสำเร็จกับความล้มเหลว หลักๆไม่ได้ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมนะหรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับศักยภาพหรืออะไรทั้งสิ้นแต่จุดแรกที่จะทำให้เราสำเร็จก็คือการที่เราเป็นคนรู้จักควบคุมอารมณ์ควบคุมจิตใจของตัวเองได้นะคะเพราะฉะนั้นความสำเร็จของเราขึ้นอยู่กับว่าเราเป็นคนที่สามารถควบคุมจิตใจเราได้มากแค่ไหนนะเพราะว่าจิตใจของเราเป็นตัวกำหนดแล้วก็ตัดสินว่าเราจะประสบความสำเร็จหรือความล้มเหลวนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องฝึกในการที่จะควบคุมอารมณ์ควบคุมจิตใจของตัวเองนะคะให้เราอธิษฐานแบบนี้ด้วยกันนะคะพระบิดาเจ้าลูกอธิษฐานขอบคุณพระองค์ขอพระเจ้าทรงตรวจสอบชีวิตของลูกตรวจสอบจิตใจของลูกพระองค์เจ้าค่ะว่าลูกนั้นเป็นคนที่ทำตามอารมณ์ความรู้สึกหรือเปล่าพระองค์เจ้าค่ะหรือลูกเป็นคนที่สามารถควบคุมจิตใจแล้วก็ความคิดของลูกให้ทำสิ่งที่ถูกต้องกับพระเจ้าได้เสมอพระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ทรงสำรวจชีวิตของลูกถ้าลูกนั้นเป็นคนที่ยังทำตามอารมณ์ความรู้สึกตัวเองพระองค์เจ้าค่ะและไม่เชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าพระองค์ทรงให้เรานั้นเป็นคนที่โกรธช้ายกโทษและให้อภัยกับผู้อื่นพระองค์เจ้าค่ะและพระองค์ทรงสอนให้เรานั้นรักผู้อื่นนี่คือหัวใจที่พระเจ้าต้องการพระองค์เจ้าค่ะแต่ถ้าชีวิตของเรามันยังไม่ได้ไปทางนั้นพระเจ้าขอพระองค์ทรงช่วยเราเปิดเผยสิ่งเหล่านั้นกับเราพระเจ้าและให้เรานั้นตัดสินใจที่เรานั้นจะ take over พระองค์เจ้าค่ะควบคุมจิตใจของเราเองจะไม่ปล่อยให้จิตใจหรืออารมณ์นั้นควบคุมชีวิตของเราอีกต่อไปพระเจ้าแต่เราจะลุกขึ้นมาพระองค์เจ้าค่ะแล้วเริ่มต้นในการที่จะเป็นคนที่ควบคุมอยู่เหนือจิตใจของตัวเองพระเจ้าและเพื่อเราจะมีชีวิตที่มีชัยชนะและมีชีวิตที่ถูกต้องกับพระเจ้าและทำตามพระประสงค์ของพระองค์ทุกอย่างที่เราจะไม่มีชีวิตที่เป็นของตัวเองพระเจ้าแต่เราได้มอบถวายชีวิตมอบหัวใจและมอบทุกสิ่งให้กับพระเจ้าเพื่อพระองค์จะทรงใช้เราเป็นอุปกรณ์และเป็นท่อพระพรของพระเจ้าในการที่จะทำการดีเพื่อพระประสงค์ของพระองค์นั้นจะสำเร็จในชีวิตของเราพระเจ้าลูกอธิษฐานว่าขอพระองค์ทรงช่วยเราด้วยพระองค์เจ้าค่ะให้เรามีชีวิตเป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระองค์และมีชีวิตที่ถูกต้องกับพระองค์พระเจ้าโดยการเริ่มต้นในการที่รู้จักควบคุมจิตใจพระเจ้าเราบอกเดี๋ยวนี้ว่าจิตใจของเราจะไม่มีอิทธิพลเหนือเราอีกต่อไปพระเจ้าแต่เรานั้นสามารถควบคุมมันไว้ได้ให้ทำสิ่งที่ถูกต้องสำหรับพระเจ้าเสมอพระเจ้าเพื่อที่เราจะไม่ทำบาปต่อพระองค์พระเจ้าแต่ชีวิตของเราจะเป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระองค์พระเจ้าเสริมกำลังเราพระเจ้าให้เรามีชัยชนะและมีความเข้มแข็งในการที่จะรู้จักควบคุมตัวเองได้พระองค์เจ้าค่ะและมีผลพระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิตของเราในทุกๆด้านขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องได้รับพระพรจากพระวจนะของพระเจ้านะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์นะคะ ถ้าอยากย้อนกลับไปดูสามารถกดดูได้ที่ playlist ที่ขึ้นอยู่นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ